สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายจิตก็สิมาอัปเดตข่าวต่อค่ะพี่น้องค่ะกับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตข่าวช่องอัมรินทร์นำเด้อค่ะเด้อแล้วก็อัปเดตข่าวเรื่องผู้ใดไปเขานำพี่น้องค่ะว่าตำรวจเพิ่นสิเฮ็ดจังไดต่อไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ตำรวจใหญ่เพิ่นก็มาออกแถลงเนาะพร้อมเนาะค่ะเด้อบัดนี้เฮาก็มาเว้ากันเลยเนาะค่ะเนาะว่าข่าวช่องหนึ่งช่องอัมรินทร์เลยเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเป็นหยังจังไม่เงียบหายไปช่วงนี้ว่าเว้าข่าวกันนิดหน่อยว่าข่าวน้องชมพู่นะพี่น้องคะกันนิดหน่อยแม่นบ่บาดที่นี่ก็สิมาเว้าให้ฟังเลยเด้อค่ะเด้อเพราะหามื้อที่แล้วยายกิจไปฟังข่าวเนาะค่ะเนาะไปฟังเพิ่นแถลงนะคะพี่น้องคะนักข่าวคนหนึ่งช่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ตากล้องคนหนึ่งแม่นบ่พี่น้องที่ลาออกนะที่ลาออกจากเหตุคดีน้องชมพู่นี่บ่ ที่ลาออกไปน่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่ล่ะค่ะพี่น้องคะกับช่องอื่นน่ะใหญ่แล้วย่างคักล่ะพี่น้องอย่าเก็บไปฟังคือกันเด้อว่าเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะที่พวกเจ้าก็ไปอ่านแล้วล่ะว่าเป็นหยังจังลาออกนะพี่น้องคะว่าเอาอุดมการณ์คติทำงานบ่ตรงกันนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะคือว่ายาวเหยียดที่พวกเจ้าเลยฮู้คือกันล่ะบาดที่นี่เพิ่นก็เลยไปร้องอ่ากสทชเนาะค่ะพี่น้องคะบัดที่นี่กสทชเพิ่นก็มาออกอ่าแถลงข่าวคือกันเด้อค่ะเด้ออันว่าประชุมนำกันน่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยบอกว่าลาออกก็มาก็ดีคือกันค่ะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าอุดมการณ์เฮ็ดงานบ่ตรงกันก็ลาออกนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะกสทชเพิ่นก็สิตรวจสอบเด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่องนี้ที่ยายกิจเว้านี่ค่ะพี่น้องคะว่ามีคนร้องเรียนไปแล้วเก้าครั้งค่ะพี่น้องคะแบบว่าเรื่องแบบเดิมๆเนี่ยค่ะพี่น้องคะเรื่องแบบนี้ล่ะเดิมๆนี่ล่ะเป็นเก้าครั้งแล้วเด้อค่ะเด้อแบบว่าอ่าคนร้องเรียนไปเก้าครั้งแล้วแม่นบ่บัดที่นี่ต่อไปน่ะค่ะพี่น้องคะตะกอนน่ะตะกอนเพิ่นร้องเรียนไปมาเรื่องนี้ล่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ปรับนะเพิ่นก็โดนปรับนู่นนี่นั่นจังซี่นะหนึ่ง สอง สามเที่ยก็โดนปรับหาเที่ยก็ปรับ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 จนว่าไปถึงเก้าครั้งนี่เข้าเก้าที่ครั้งแล้วเด้อค่ะบัดที่นี้หลังจากนี้ไปถ้าสมมุติว่ามีคนร้องเรียนเข้าไป เรื่องนี้เดิมๆหรือว่ามากก็นี่ไปอีกนะพี่น้องคะเพิ่นก็สิบ่ใช้ระบบระบบปรับแล้วเด้อค่ะเด้ออันกสทชว่าแบบซี่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นสิบ่ใช้ระบบปรับแล้วเพิ่นจะใช้การแบบว่าลบบทลงโทษแบบใหม่ค่ะพี่น้องคะสมมุติมีคนร้องเรียนเรื่องนี้เข้าไปแม่นบ่มากกว่านี้นะหรือว่าเพิ่มเติมเรื่องเดิมๆนะค่ะพี่น้องคะมากกว่าเก้าครั้งเนี่ยตอนนี้เก้าแล้วมันว่าเพิ่นปรับมันเถอะถ้ามากกว่านี้ขึ้นไปอีกปะนี้เพิ่นสิใช้ระบบแบบว่า อ่ายึดใบอ่าอนุญาตเด้อค่ะเด้ออันที่สองก็คือให้เป็นจอดำน่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกแถลงแบบซี่ค่ะพี่น้องคะมาที่เกี่ยวกับรายการนั้นๆน่ะพี่น้องคะบ่แม่นเบิดช่องเด้รายการนั้นจังซี่นะ ช่วงรายการนั้นโดนล้อเลียนไปแบบสั้นแบบซี่จังซี่พี่น้องคะจะอาจเป็นจอดำหรือว่า หรือว่า หยุดใบอนุญาตประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นแถลงข่าวสั้นเนาะค่ะเนาะมาที่ทางด้านประธานทางด้านประธานนั่นอนุกรรมาธิการเด้อค่ะเด้อประชุมคือกันค่ะพี่น้องคะการสรุปเรื่องนี้ค่ะพี่น้องคะสรุปเรื่องให้กิจเว้าอยู่นี่ล่ะว่าเป็นหยังจังบ่ใครเห็นข่าวนะสิสรุปอีกที่นึงต้นเดือนอ่าตุลาคมเด้อค่ะเด้อต้นเดือนตุลาคมค่ะพี่น้องคะอ่ากับประมาณอีกสองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะว่าสิแบบว่าสรุปกันแบบใดนะคะพี่น้องคะต้นเดือนตุลาคมเพิ่นจะเชิญค่ะพี่น้องคะอัน เพิ่นจะเชิญอ่ากองอ่าบรรอ่ากองบรรณาธิการข่าวอ่าช่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะช่องยายจิตเว้านี่ล่ะและผู้อำนวยข่าวช่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะก็สิมาสอบถามอีกทีหนึ่งสอบถามข้อเท็จจริง เกี่ยวกับข่าวนี้นะข่าวชมพู่น่ะค่ะพี่น้องคะว่ามันเป็นจั่งใดคือนักข่าวว่าบ่นู่นนี่นั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะมาที่เฮาค่อยติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็เห็นอยู่ก็สิบ่เห็นหลายช่วงนี้เด้อค่ะเด้อคือรออีกประมาณสองอาทิตย์พวกเพิ่นสิสรุปเนาะพี่น้องคะเอาไปถามมันบ่เอาสอบเอาเอากองบรรณาธิการข่าวแล้วก็เอาผู้อำนวยการข่าวไปสอบถามมันมันตรงกับคนที่แบบว่านักตากล้องไปลาออกกับอ่านักข่าวแม่นบ่พี่น้องคะไปลาออกสองคนนะประมาณนั้นเนาะค่ะเพิ่นสิสอบถามอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อคือว่าให้ผลสรุปอ่ะต้นเดือนอ่าต้นเดือนตุลาคมค่ะพี่น้องคะเป็นประมาณเดือนหน้าเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ให้เห็นข่าวอยู่ก็บ่ค่อยหลายช่วงนี้เนาะค่ะเนาะเพอมีคนร้องเรียนไปเก้าครั้งแล้วนะพี่น้องคะประมาณนั้นแหละก็รออีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องคะต้นเดือนอ่าตุลาค่ะพี่น้องคะก็รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะเพอเพิ่นก็จะเชิญไปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าข่าวช่องอัมรินทร์นะคะเด้อหลายคนก็ติดตามมาชอบนะชอบเพิ่นเว้าแม่นบ่มันก็มีเรื่องแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าปัจจุบันมาแบบนั้นยายเกิดมาเว้าให้ฟังแบบนี้เด้อค่ะเด้อบาดที่นี่ส่วนตำรวจใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะส่วนตำรวจใหญ่ที่แบบว่าเพิ่นเป็นข่าวเนาะค่ะเนาะบาดที่นี่เพิ่นก็ออกมาแถลงเขียนโพสต์แถลงข่าวแล้วเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นอ่าที่คนแบบว่ากล่าวหาเพิ่นว่ามีบ้านมีรถนู่นนี่นั่นจังซี่นะที่ยายกิจเคยเว้าไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่ามันบ่เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นน่ะเพิ่งย้ายมานี่เนี่ยประมาณห้าเดือนเด้อค่ะเด้อคือคือบ่หลายนะคะพี่น้องค่ะย้ายมานี่ประมาณห้าเดือนแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะก็เลยแบบว่าเป็นการแบบว่าเพิ่นบอกว่าเป็นการบ่ฮู้จักผู้ใดเป็นการส่วนตัวเพราะเพิ่นเพิ่งย้ายมาก่อนเกิดเรื่องแค่เดือนเดียวประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อที่ว่าถ่ายรูปบ้านรูปรถนู่นนี่นั่นน่ะมันเป็นแบบว่า อ่าเป็นการใส่ร้ายเราประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะแบบว่าเป็นข่าวเท็จก็บ่ต้องแชร์ต่อว่าซั่นก็ยายจิตก็คิดว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะถึงเลยยายจิตเลยบ่เฮ็ดข่าวนั่นล่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องเท็จนะเพราะว่า อ่าถ้าเรื่องจริงคงจะแบบว่าบ่บ่อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะบ่โชว์ความรวยปานนั้นหรอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่งย้ายมาเพิ่นก็บอกว่าพยายามอย่าให้แชร์ข่าวเด้อครับประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะก็คืออธิบายให้ฟังเพิ่นมาบอกแล้วว่ามันบ่เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแต่ว่าบัดทีนี้ก็มีข่าวอันหนึ่งมาอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะบัดทีนี้ ข่าวที่ว่าอั่น อันที่ว่าอันผู้ช่วยนะคะพี่น้องคะน้าผู้ช่วยเนาะพาอันอ่าผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความนะคะพี่น้องคะนั่นล่ะเพิ่นก็ไปแจ้งความอีหลีล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นว่าแจ้งความว่าเพิ่นเว้าน่ะบ่แม่นเรื่องจริงเป็นเรื่องโกหกแม่นบ่แต่ตามที่จริงบัดที่นี่ก็เป็นเรื่องโกหกบ่โกหกนะพี่น้องคะเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับคดีเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เพิ่นตำรวจนะคะพี่น้องคะตำรวจอ่าท่านสารวัตรอ่าท่านสารวัตรแลมโบ้กับท่านอาจารย์กฤษณพงศ์กับอาจารย์อื่นพร้อมนะคะเด้อเพิ่นก็มาออกแถลงข่าวว่าถ้าสมมติว่าตำรวจบ่มีหลักฐานเพียงพอหรือว่าหรือว่าหลักฐานบ่หลายนะตอนนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นจะใช้เพิ่นสิใช้อ่าเครื่องจับเท็จเด้อค่ะเด้อเครื่องจับเท็จนะว่าจับเท็จว่าผู้ใดเว้าจริงผู้ใดเว้าปลอมผู้ใดเว้าแท้นะพี่น้องคะเรื่องขึ้นเขานี่ล่ะพี่น้องคะ <coughs> เพิ่นสิจับเท็จเรื่องขึ้นเขาแล้วก็เรื่องอ่า เทปว่าผู้ใหญ่บ้านเว้าผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นเว้าตั๋วแม่นบ่แต่ว่าอันคนที่เว้าสนทนานำหรือว่าเฮาเนี่ยคิดว่าผู้ใหญ่บ้านเว้าจริงนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะแล้วตำรวจก็บอกว่าสิสมมุติว่าเข้าเครื่องจับเท็จเท็จแล้วก็ตั๋วบ่ได้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเครื่องจับเท็จอันนี้น่ะ อ่าใช้เขาเอิ้นอิหยังว่าได้อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องคะแม่นยำน่ะแม่นยำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านอาจารย์สารวัตรสารวัตรแลมโบ้มาบอกเด้อค่ะเด้อเครื่องจับเท็จเนี่ยอ่าใช้ผลได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะมาที่ส่วนฝ่ายลุงพลเด้อค่ะเด้อพร้อมที่เข้าเครื่องจับเท็จค่ะพี่น้องคะก็มีอ่าลุงพลป้าแตนแม่นบ่แล้วก็ Impossible แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ย่าน้องอาชีค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็พร้อมที่เข้าเครื่องจับเท็จเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นให้เว้าอิหยังเป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเป็นแบบความจริงเบิดน่ะพี่น้องคะบ่ได้กลัวบ่ได้ย้านประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะมาส่วนลุงพลกับป้าแตนก็เห็นด้วยค่ะพี่น้องคะต้องให้เครื่องเข้าเครื่องจับเท็จแม่นบ่คือลุงพลกับป้าแตนเลาเว้าแต่โดนๆแล้วพี่น้องคะตั้งแต่เข้ากรุงเทพใหม่ๆเพิ่นบ่ว่าเว้าเรื่องเครื่องจับเท็จดีกว่าประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ตำรวจก็บ่ว่าจังไดแต่ว่าตอนนี้ตำรวจมาแถลงแล้วเด้อค่ะเด้ออาจจะใช้เครื่องจับเท็จค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคดีมันบ่ไปถึงไสเด้บัดทีนี้เนาะบัดนี้สำหรับส่วนตัวยายจิตคิดว่าเด้อค่ะเด้อถ้าใช้เครื่องจับเท็จแม่นบ่ก็ต้องจับผู้ใหญ่บ้านพร้อมเข้าเครื่องจับเท็จนะคะพี่น้องคะว่าเว้าจริงหรือเว้าปลอมแม่นบ่เพราะเทปเสียงเป็นเทปของเราเพราะเรามาออกแจ้งความว่า เราบ่แม่นเราบ่ได้เว้าจริงแม่นบ่เราเว้าโกหกแต่เรายอมรับว่าเป็นเทปเราอยู่แม่นบ่พี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เราก็จับมือกับอ่าน้าผู้ช่วยค่ะไปแจ้งความผู้หญิงที่เว้าโทรศัพท์นำมันเถาะแต่ว่าเพิ่นเป็นเป็นผู้ใดบ่ฮู้แต่พวกเราไปแจ้งความไว้แล้วเด้อค่ะเด้อว่าเอาเทปเราเนี่ยมาเผยแพร่น่ะค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นละอืมจักว่าเขาเป็นผู้ใดก็บ่ฮู้ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะก็ทำประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อแต่ส่วนตัวของยายคิดว่าต้องจับอ่าคนที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จน่ะคือผู้ใหญ่บ้านพร้อม ไปเว้าเครื่องจับจับเท็จมันบ่ว่าเว้าจริงหรือว่าปลอมมันบ่พี่น้องคะแล้วก็จับภรรยาเอ่อผู้ใหญ่บ้านพร้อมไปเข้าเครื่องจับเท็จมันเถอะพี่น้องคะแล้วก็เอาอ่าผู้ช่วยพร้อมค่ะพี่น้องคะเอาหน้าผู้ช่วยไปเข้าเครื่องจับเท็จพร้อมเนาะค่ะเนาะเป็นหยังจังแบบว่า อ่ารู้จักคนขึ้นเขาเป็นหยังจังตัดออกจากสำนวนแม่นบ่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะพี่พี่น้องคะนั่นล่ะก็ต้องเอาแม่ชมพู่ไปเข้าเครื่องจับเท็จพร้อมเด้อค่ะเด้อคืองานนี้สิเอาตั้งแต่สี่คนป้าแตนลุงพลแล้วก็ Impossible แล้วก็ย่าน้องอาชีไปสี่คนบ่ได้ค่ะพี่น้องคะต้องเอาทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จแม่นบ่นั่นล่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าท่านอาจารย์สารวัตรแลมโบ้ท่านท่านสารวัตรแลมโบ้เนาะพี่น้องคะตำรวจคนนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็ออกมาแถลงอยู่ว่าเครื่องจับเท็จก็ใช้ได้ค่ะพี่น้องคะใช้การได้คือกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพี่น้องคะกับผู้ใดก็สิตั๋วเครื่องจับเท็จบ่ได้เพิ่นก็เว้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าอ่าคนอื่นก็ออกมาเว้านำพร้อมเด้อค่ะได้เจ๊กิจจำชื่อบ่ได้ค่ะพี่น้องคะหลายท่านอยู่ค่ะพี่น้องคะเกี่ยวกับเครื่องจับเท็จนี่ล่ะว่าได้ผลอยู่บะถ้าสมมุติเฮาเว้าตัวว่านู่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องคะเหงื่อมันก็จะออกตามมือตามตัวแล้วหัวใจมันก็สิเต้นแรงนู่นนี่นั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะข่าวมื้อนี้ก็มีส่วนส่ำนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับ ทางแม่ชมพู่ก็คือเก่าค่ะพี่น้องขาเงียบมิดซีรีคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเงียบเนี่ยเพิ่นก็ต้องแบบว่าต่อสู้นะคะพี่น้องค่ะบ่แม่นเงียบแบบว่าหนีเด้เงียบต่อสู้ล่ะเพิ่นก็สิต้องไปคิดพิจารณาแม่นบ่ตอนเพิ่นขึ้นเขาเพิ่นสิเว้าจั่งใดถ้าสมมุติว่าใช้เครื่องจับเท็จแม่นบ่ตอนนี้คือบ่แม่นถ้าพี่น้องขาจะใช้เครื่องจับเท็จเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าครั้งนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอัน ดี เอ็น เอ บ่มีอะพี่น้องขามันจับผู้ใดก็บ่ได้แล้วเว้าง่ายๆซะเนาะตอนนี้คืออันสุดท้ายคือว่าเครื่องจับเท็จพี่น้องขาสิได้มาอ่าต่อไปนี่ล่ะพี่น้องขาประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติว่าฝ่ายนั้นบ่เข้าเครื่องจับเท็จฝ่ายเฮาก็บ่ต้องเข้าพี่น้องขาเนาะนั่นล่ะแต่ว่าคือว่าทางนี้คือว่าให้ให้ให้สัมภาษณ์หลายแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าฝ่ายแม่ชมพู่บ่ทันให้สัมภาษณ์เลยค่ะพี่น้องขาเราก็สิแบบว่าเตรียมตัวสู้นี่ล่ะเนาะส่วนอ่าข่าวนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อต่างคนก็ต้องต้องพิจารณาเนาะค่ะเนาะพี่น้องขาคือว่าสรุปแล้วข่าวนี้ก็คือว่า จะใช้เครื่องจับเท็จเด้อค่ะเด้อจับว่าผู้ใดเว้าผิดผู้ใดเว้าถูกผู้ใดเว้าแท้ผู้ใดเว้าจริงนะพี่น้องคะว่าอ่าเทปเสียงน่ะที่หนึ่งชั่วโมงของหมอปลาสิเอาไปยื่นมื้อวันศุกร์นี่ค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะว่าว่าเพิ่นน่ะว่าเพิ่นเว้าโกหกน่ะมันเป็นเว้าจริงบ่นะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็ออกมาเว้าคือจั่งซ้ำเฮาเว้านี่ล่ะพี่น้องคะว่า อ่าเว้าว่าเป็นเรื่องจริงบ่แม่นโกหกดอกถ้าเว้าโกหกคงจะบ่เว้าหลายปานนั้นนะพี่น้องคะแล้วการเว้าของเพิ่นก็ตอบเว้าสนทนากันแบบสบายแบบ relax relax นะพี่น้องคะแล้วบ่มีการกดดันอีหยังนะคงจะบ่แม่นการโกหกคงจะเป็นเรื่องเว้าจริงแต่ว่าแค่เรามาบอกว่าโกหกเพราะว่าเป็นเป็นเพราะย้านซื่อแต่ว่าถ้าสมมุติใช้ระบบเครื่องจับเท็จก็โกหกบ่ได้ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะสำหรับข่าวนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าหรือข่าวหน้าสวัสดีค่ะ